เออก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโอรุกามิ GalumPee นะครับซึ่ง วันนี้ถามว่าจะมาทำได้แม่งเฮ้ยลมเขตขอโทษขออภัยครับ เราจะมาทำอะไรก็จะมาให้ดู การอัปเดตของแต่ละคลิปที่ผมเคยลงไปแบบไม่แบบมีเสียงเกมอะมีแค่มีเสียงเกมกับเสียงไมค์เพราะว่าตอนนั้นไมค์ผมพังอะ คือผมตอนแรกอะตอนแรกกลับไมค์กลับมาใช้ได้แล้วแล้วมันก็พังอีกรอบผมก็เลย จะทำยังไงดีวะ ก็ไปซื้อหูฟังมาใช้กับคอมไม่ได้ลืมดูไม่เป็นไง เสียตังค์ฟรีไม่เป็นไรมาใช้กับมือถือมันก็ได้อยู่แล้วก็ พอมาใช้ทีคือไมค์หูฟังเนี่ยมันใช้ได้เว้ย เออไมค์ไมค์หูฟังที่พังไปมันมันใช้แค่ได้แค่หูมันใช้ได้แค่ไมค์นะแต่มันไม่ได้ยินเสียงเลย เออนั่นแหละคือความ magic เพิ่ม magic สุดๆไปเลย ก็คือหลังจากที่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยคือผมได้ทำการแล้ววันเมื่อวานอะวันจันทร์เมื่อวานผมได้ทำการ เอ่อ ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยก็คือตรงนี้ขุด ให้มันเป็นบันไดแบบดีๆเพราะผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าพอเวลาแบบว่ามันเป็นเนินเขาเนี่ยวิ่งมาติดวิ่งมาติดผมไม่ชอบเลยแล้วก็ตรงนี้ผมก็สร้างให้มันยืดมาเออล่าล่าสุดไอเนี่ยมันมาบุกผมอีกแล้วผมก็เลยตีมันตายไป ยังดีที่ผมมีวัวผมไม่มีวัวแล้วผมไปเจอบ้าน เอ็น พี ซี ที่ผมเข้าไม่ได้เนี่ย เออ ส่วน นาข้าวตรงเนี้ยตอนเนี้ยทำสองชั้นใช่ไหมผมมาทำตรงนี้อีกอันหนึ่งเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันได้ถามว่าได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะแต่ตอนพอ โอ้ยแม่งเป็นไรวะเนี่ย สงสัยกินเป๊ปซี่เยอะเกินไป ผมผมทำตรงเนี้ยมันได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะแต่ว่าผมทำมาทำตรงเนี้ยให้มันได้เยอะกว่านี้เพราะว่า คุณดูสิ วัวผมอะเออ มันก็เริ่มมีละมันก็เริ่มมีแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วส่วนไก่ผมก็เสียซีดไปค่อนข้างเยอะ นะครับถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรคอนเทนต์วันนี้คือผมคิดว่าเอ๊ะมาลงหาไดมอนด์กันดีกว่า แต่ว่า อ่าดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้ว คงหายาก ไดมอนด์ เออ แล้วบล็อกหินผมโคตรขาดแคลนเลยวะแม่งเอ้ยขาดแคลนมาก โคตรขาดแคลนเลย นะ แต่ว่า อืมวันนี้ถามว่าจะลงไอ้นี่กันจริงๆไหมผมลงจริงแบบแน่นอนนะ ผมจะลงจริงๆจะลง ไปหา ไดมอนด์จริงๆนะครับผม นะ ซึ่งที่ขุดแต่ละอันนี้ก็ใกล้พังหมดแล้วผมก็จะมาใช้ให้พังให้หมด มันแต่มันก็ซ่อมได้ก็ซ่อมดีกว่า ซ่อมให้เต็ม นั่นแหละ พอเต็มเสร็จปุ๊บ ของก็ขาด ขาดครับ หินก็ไม่ค่อยจะมี หินก็ไม่ค่อยจะมีเด้อ อื้อ เยอะไปปะ ไม่เยอะแหละ พอดีพอดี แต่ก็เยอะไปนะบางที เก็บไว้บ้าง สำรองไว้ คือท็อต มีแค่นี้พอไหมวะ มีแค่นี้พอไหมท็อต ไม่น่าพอ พอ อัมทาน เดี๋ยวมันต้องอยู่ ฐานสามห้าก้อนใช้ให้หมดเลย อ๋อ ขอเนี่ยครับทอสักครู่สิบอัน พอแหละ เออ เออ นี่แหละพอแน่นอน ทาน ทางแปลว่าเลย เอ้า มืดแล้ว แล้วก็นอน ถ้ามืดแล้วก็นอน เดี๋ยวเอาที่ขุดที่มันใช้แล้วมาข้างหน้า ผมไปขุดใบไม้มาแล้วก็มาตกแต่งที่นอนเงี้ยแหละ ถามว่านอนแล้วคันไหมคันมาก มดไต่เต็มตัวเลยแบบ อืม ไส้เดือนนี้เข้าหูเข้าว่าเลยเลยกูนึกว่าตัวเกียวกูล เลยตัวเกียวกูลน้ำมันตะขาบ อาหาร ขนมปัง ได้แหละเนาะ แต่ก่อนไปขอให้อาหารไก่สักครู่ ถามว่าทำไมไม่ให้อาหารวัว ไม่มีวีด ครับ ไม่มีวีด นะฮะ หมดแล้ว โอ้โห ไก่ แดกเข้าไป แดกเข้าไป แตกเข้าไป พวกทุเรศ เอาหยอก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 นะ นะ เออ ใกล้วาเลนไทน์แล้ว เอาได้กันมันมา เอา เอาวาเลนไทน์มันต้องมีเต็มเล้ากูให้ได้มา ใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว เอา กี่วันอ่ะ สิบสามวันใช่ไหมล่ะ เออ วาเลนไทน์วันที่สิบสี่นะ เพื่อนมีแฟน แล้วไง ไม่แคร์เว้ย เพื่อนมีแฟนแล้วไง กูไม่แคร์ กูนี่ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ เออ นั่นแหละ โอ้ ไข่ไก่เยอะมาก ปลาจะปลาให้หมดเลย หมดเลย เดี๋ยว ปรับตรงนี้หน่อยกลัวมืด ตรงนี้ด้วย บ้านต้องสว่างต้องประกาศสักดาโลกรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ เมื่อกี้อะไรเด้ง ทำไมมันคือเครื่องสมองอ้าว ไอ้นี่สังงั้น หรือปิดการแจ้งเตือน YouTube ช่างมันอย่าไปตัดในคลิปเอา หรือไม่ตัดดี ไม่ตัดอะขี้เกียจ แต่ช็อตนี้น่ะตัดแน่ เพราะว่าเราจะเดินทางไปหาถ้ำ ถ้ำอยู่ฝั่งโน้นแต่ขอมาเอาน้ำก่อนเพื่อจะทางศูนย์อย่าวางน้ำโชว์ วางน้ำตอนหลังตายเด้อ นั่นแหละ เดี๋ยวมาอาบน้ำเรียบร้อยก็ขอทำการ น่าจะตัดคลิปไปตอนที่ลงถ้ำเลยแล้วกันเนาะ เจอกันในถ้ำครับทุกคน บุย อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงถ้ำที่เราก็ได้ คุ้นเคยอย่างดีนะครับเพราะว่า โอ้ เอาเชียร์ลืมเอาดาบมา แม่งเลย เอาเอาปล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 าโดนไปเลยอานาคินมึงจะเป็นอานาคินเอายังไม่ทันละ ก็ถ้ำนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะเพราะว่าถ้าใครดูนั่นก็รู้นะผมตายที่นี่โดยคีเปอร์ อ่าฮะแต่จริงตายสามครั้งกับคลิปนั้นอะ แต่ผมตัดไปให้เหลือครั้งเดียวก็คือตายหนึ่งครั้งแล้วก็มาของโคคุถามเรื่องเด้อ ผมเป็นคนเอาถ่าน ถ้ำเนี้ยผม เชื่อว่าต้องมีไดมอนด์สักเม็ดให้ผมได้ลิ้มรสมันเพราะว่ามันมันกว้างใช่มันกว้าง อ๋อตกใจเนาะซอมบี้ ถามว่าคลิปนี้จะลงทันไหม ทันแหละแต่จะประมาณตอนสี่ทุ่มกว่าๆเลย เพราะว่า ผมเป็นคนตัดไม่นานฮะตัดนิดเดียวแล้วซอมบี้เห็นกูอย่างไวโอ้ยตาดีชิบหาย ข้างล่างแมงมุมสามตัว ไม่เห็นนี่หว่า แต่ก็น่าจะเกิดโอ้ แรกอ้อมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ถ้าผมขึ้นไปเอาดาบตอนนี้ทันไหมวะทันแหละนะมันไม่ไกลมากมันไม่ไกลจากบ้าน โอเคตอนนี้แมงมุมมาแล้วโอเคทันแหละ ขออนุญาตดาบสักครู่ เฮ้ยไม่ไม่ห้ามลากกูไม่ เดี๋ยวทุกคนขอตัดไปตอนเอาถึงบ้านผู้ไปเอาดาบนะครับ ตอนนี้อยู่โอเคตอนนี้ถึงบ้านละขอเอาดาบเหล็กแป๊บนึง เดี๋ยวซอมบี้กับแมงมุมพวกนั้นเจอกูแน่ คิดว่าเฟี้ยวนะฮะ คิดว่าเฟี้ยว แล้วก็เดี๋ยวเอาดินไปเลยเพราะว่า อ่ำไปต่อทาง หนึ่งชุดพอเนาะ พอแหละ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมไปเจอกันในถ้ำ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงถ้ำที่เราเจอแมงมุมกับซอมบี้ตัวเมื่อกี้ละ ไหนว่ามึงอยู่ไหน ลูกฟรีโอเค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  เราจะยุ่งกับตัวนั้นดีไหมแต่มันยุ่งกับเราเราก็ต้องยุ่งกับมันอย่าบึ้มนะ อย่าบึ้มนะลูกอย่าบึ้มอย่าบึ้ม อย่าบึ้มอย่า โอเค ถือ นั่นเลย กูมีดาบเรียบร้อยบลาบลา มาทำไมตรงนี้ กิน อุ้ยเหี้ย ตกใจ เยอะจริง จริง เยอะมากเยอะมาก โอเคหวังว่าหมดแล้วนะน่าจะมีฝูงแมงมุม อยู่ข้างล่างอีก แต่เราจะไม่ยุ่ง เราจะมาขุดเหล็ก กันแถวนี้เออ แต่ละอ่าพูดถึงลงคลิป ถ้าคลิปนี้ลงไม่ทันจริงๆอ่ะ คงต้องพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องกูก็ต้องลงสองคลิป ถ้างั้นวันนี้ก็ต้องลงให้ทันเออ ห้าทุ่มก็ยอมอ่ะโดนพี่ด่าก็ไม่เป็นไร เพื่อคลิป เพื่อคลิปเพื่อคนดูเพื่อยอดไลค์และ subscribe ผมก็จะทำให้ทุกคนดู ไม่ว่าจะโดนพี่ด่าโดนอะไรกูก็จะทำถ้าพี่จะบอกกูห้ามทำก็กูก็จะทำ แล้วก็ถ้าสมมติพี่ยึดโทรศัพท์ กูก็จะทำ เพราะว่าเอ้ยถ้าพี่ยึดคอมก็จะทำเพราะว่า อย่างน้อยพี่ก็ต้องให้กูเล่นอะไรสักสักอย่าง ไม่งั้นมันไม่งั้น ผมก็จะดูอ้อ เรชโตนไม่งั้นผมก็จะดู งานในไลน์ครูเขาไม่ได้ ใช้ใช้เลสโตใช้อะไรขุดเอาใช้นี่ขุดเออถูกแล้ว อืม เราได้สัมผัส redstone แล้วทุกคน ดีใจมาก ว้าว ขุดให้หมดอ่ะไม่แค่นี้อ่ะ เอ้ยเราเราเจอหินเนี่ยดิแสดงว่าเราก็ใกล้ถึงชั้นแบบลึกๆละ แล้วไม่งงตัวนี้เกมมันหายไปไหนวะอ๋อเหล็กเดินมาดู พูดถึงการไอ้นี่ ยึดมือถือคือไอ้สองปีที่แล้วอะที่ผมละทิ้ง YouTube ไปอะผมไม่ได้ละทิ้งเลยนะอยากทำคลิปลงทุกวันทุกวันด้วยซ้ำแต่ว่า อ่ามันก็ทุกวันก็ไม่ได้หรอกก็อยากทำคลิปลงลงแบบวันอ่าวันอ่า อ่า แบบ อยากทำคลิปลง เอ่อ ตอน วันไอ้เนี่ย วัน อาทิตย์ อังคาร พุธ แล้วก็ศุกร์ เออ อยากทำคลิปลงวันนี้ แต่ว่า โอ้ยทอง แต่ว่าที่ผมทำไมผมถึงไม่ทำลงหรอ เพราะว่า ผมโดนยึดคอม ใช่ ผมโดนยึดคอม ถามว่ามือถือโดนยึดไหม ก็ไม่โดน แต่ทำไมผมถึงไม่ทำ ช่วงนั้นงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปัญหาครอบครัวก็เยอะเช่นกัน ผมก็เลย ไม่มีกระจิตกระใจในการทำมากขึ้นนะนะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ว่าแต่ตรงนี้นี่ มันลึกเท่าไหร่วะ เชียร์กดผิดก็ต้องกด F นี่ สกรีนช็อตเฉย อ๋อ โอ้ศูนย์เป๊ะเลยเหรอ อ๋อ มันต้องลึกเท่าไหร่อ่ะ ถึงผมจะไปเจอไดมอนด์อ่ะ เห็นน้องผมบอกว่าติดลบเลย ต้องติดลบเลยถึงจะเจอ ผมก็งง โอ้ติดลบเลยเหรอ เวอร์ชันเก่ายังไม่ติดลบอะ เวอร์ชันเก่าแค่สี่ถึงห้าก็เจอแล้ว แกน y สี่ ห้าก็เจอแล้ว y เนาะ เออ ความสูงนี่ y เนาะ ไม่ได้มาครับนานลืมละ มาเล่นให้คุณผู้ชมดู เราจะปักท็อตให้ทั่ว เจอแล้วแล้วก็ขุด วันนี้เราต้องเจอ diamond diamond ที่ไหน เออ diamond เราต้องเจอ diamond สัก คลิปสองคลิปอะ แล้วนี่หลุมอะไร หลุมอะไรไม่รู้ที่รู้หิน อืม นั่นแหละ ปีนขึ้นมา หืม โอ้นี่เสียงผมได้กระดูก แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเหมือนมีทางลงไปอีกใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมค่อยลงไปแล้วกัน เออ อุ๊ย ผมคิดเองเนาะ หลอนละ อาการแม่ง ไม่ได้ดูแต่เมา อะไรวะเนี่ย ลงคลิปนี้ไปนี่ช่องกูจะบินปะเนี่ย พูดเล่นนะครับ ผมไม่ได้ดูด ไม่ได้เมาอะไร ผมแค่ อ่ะใส่ใส่หูฟังมือถืออยู่เฉยๆ แล้วผมเปิดไอ้เหมือนคลิปฟังไปด้วย มันบอกว่าเขาเล่น Minecraft เหมือนกัน ตกใจหมดเลย <gasps> มีซับไตเติลอยู่ข้างล่าง ทำไมต้อง ระแวงด้วยวะ เอ้ยไม่ใช่ข้างล่างดิ ประมาณอ่าล่างขวา เอาชิดทุบอันนี้ เออ สวย ขุดข้างลงเพื่อลงไปข้างล่าง เฟียว เฟียวฟ้าราเฟียวฟ้าสาระ โอ้ เหล็กอีกแล้ว แล้วทำของอะไรได้กี่อันวะนี่ ไม่เป็นไร เราจะไปเผาเหล็กกันครับ ซึ่งผมรู้วิธีการทำ furnace อะ furnace furnace เอาไว้เฉพาะเผาเหล็กอะผมลืมแล้ว copper นะ copper ผมขี้เกียจขุดอะมันมีเยอะก็จริงแต่เอ้ยอะไรถ่านเหรอ นี่ถ่านเหรอ โอ้ ทุกคนอย่าสงสัยทำไมผมถึงดู อันนี้มากผมไม่ผมเพิ่งเคยเล่นเวอร์ชันนี้ ครับ ลาวาน่ากลัว ถ้าผมเอาไม้ถ้าผมเอานี่กันจะได้ไหม กูลาวามากเลย เดี๋ยวน้ำราด น้ำ นิ่งๆมันคงไม่ลามอ่ะเนาะ ถ้าลามมานี่เครียด เออ ฮึบฮึบ อันนี้ ถ้ำดูกว้างและน่ากลัวมากเลยเวอร์ชันใหม่แต่ผมชอบอ่ะเออแปลกว่ะ น่ากลัวแต่ชอบอะไรวะไม่ใช่มนุษย์มนา เออไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วรักของเอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้น่าจะถ่ายนานอะดูทรงละ น่าจะเป็นแบบ ยาวอะลงผมน่าจะทำคลิปลงถ้ำแบบนี้ยาวยาวเหยียดเลย แบบ ไม่ก็หนักสุดอะเดี๋ยวผมรอคนติดตามเยอะๆแล้วก็จะมา live stream โชว์แล้วก็ live stream ไปด้วยกันนะครับ ถามว่าถ้าผมแบบว่ามีคนติดตามสักโอ้เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย อย่างเงี้ยมันต้องแคป มับเข้าให้ เจอ diamond แล้วอะ แต่เจอทองตรงนี้ขอขุดก่อน แล้วก็ทำได้ขอสำรวจกัน โอ้ยถ้าวางเวงที่หมายเลย เจอทอง เออ ทุกคนผมเจอ diamond แล้ว ผมจะขุดไปรอบๆก่อนว่ามี diamond กี่ก้อนขุดไปบล็อกต่อไปไม่มีสักก้อนเอ้ยมี เอ้ย หมดแล้วเหรอไม่ ผมอยากได้เยอะกว่านี้ ผมอยากได้เยอะกว่านี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม กระหล่ำเจอ diamond แล้ว ผมขอ diamond เยอะกว่านี้ได้ไหมขอร้อง ขอร้อง สำเนียงอันนี้เออพอเถอะเดี๋ยวคนเจ้าของเดี๋ยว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 คนที่พูดสำเนียงได้จนจนแบบชำนาญแล้วเดี๋ยวแม่งมาด่ากูพูดภาษาเหี้ย <laughs> เคยโดนอยู่ จะจะแหลงทองแดงให้สักหน่อยแม่งคนใต้ขำใหญ่เลยทองแดงหล่นป้ามเลยกู เจอ diamond แล้วอ่ะ แล้วคนขุดดีไหม ใช่แล้ว แล้วคนขุด <laughs> เออ diamond เออ แล้วถามว่าต่อไปเราจะทำอะไร เราก็จะเดินต่อไป เดี๋ยวลองต่อไปสักแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะขึ้นไป งั้น เราจะไม่ยุ่งกับตัวนั้น อืม แล้วเราก็จะทำการ อะไรอะ go insect แล้วแถวนี้ก็ไม่มีน้ำนะ แล้วมายังไงวะ อะไรอะ นั่นน่าจะทอง นั่นเหล็ก นั่นมีเกียวตันด้วย นี่สินะผลของการปรับ เชงโหลดต่ำๆนะ อ่า ผมลงมาแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวชักอนาคตเดี๋ยวน่าจะลงมาอีก น่าจะลงมาลึกกว่านี้มากด้วย เราจะไปหา diamond เยอะกว่านี้ ใช่ เราจะไปทำชุดก่อน แล้วเราจะไปตีมังกรกัน โอ้ย ลงตรงนี้ แต่ตอนนี้เราจะขึ้นไปทำ pickaxe diamond กันนะครับผม ถามว่าน้ำนี้ทำยังไงเหรอ เห็นเรามาตรงนู้นไหม ใช่ ผมจะตักไป เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงจีจีก็โน่หนู เกมนี้มีหนูด้วยเหรอวะ เพิ่งคิดได้ กูเสียอะ เพราะว่า ยังไงอะ โดนลาวาโดนลาวาอะไรเงี้ย ลาวา โอ้โห ภูเขาไฟ โอ้ตีภูเขาไฟอร่อยนะทุกคน ใครชอบกินบ้างอะ อร่อย แต่ส่วนตัวชอบกินชาเย็นมากกว่า เราจะขึ้น โอ้ย ติด เราจะขึ้นไป craft pickaxe diamond แล้วเราก็จะไป แล้วเราก็จะมาเอาลาวาตรงนี้ ใช่แล้ว แล้วทำไมกูไม่ craft แล้วมันแล้วให้ลงมา แล้วกูก็เอาน้ำยอทีละอัน แล้วมันก็มีเหล็ก ถ้าสมมติกูอยาก มันจะกลายเป็น cobblestone แล้วถ้ากูหยอดไปเลย อ่า เชี่ย หาย มันทำยังไงให้เป็น obsidian นะ ผมลืมละ ลืมจริงๆนะเนี่ย ลืมจริงจัง เอาเป็นว่า ไม่เป็นการเสียเวลา อย่าตัดไปที่บ้านเลยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านละ เห็น diamond ก้อนนี้ไหมทุกคน ใช่แล้ว มันสวยงามมาก แต่เราจะทำอะไรกับมันหรอ เราจะสละมันให้มันเหลือหนึ่งอัน เพราะเราจะทำ pickaxe diamond เจ็บใจเหลืออันเดียว เก็บ เจ็บมาก เก็บเหมือนกัน เดี๋ยวเอาอันนี้กับ อ่า อันนี้ แป๊บนึงนะทุกคน ผมขอดูวิธีการทำอันนี้นี่ก่อน มันจะมีเตาเผา ถ้าจะมีเตาเผาอันนึงอะสำหรับ เผา เผาแร่ใช่ปะ ใช่ใช่จะมีเตาเผาหนึ่งสำหรับเผาแร่เออ ซึ่งอย่าค้าได้มาก่อนเดี๋ยวดูกัน ว่าแต่มันใช้อะไรอะทุกคน ผมลองมั่วได้ไหมลองมั่วไปโดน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 ด่า <laughs> มันต้องใช้อะไรอะ ผมไม่รู้อะเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆเนี่ยสงสัยต้องใช้เตาเฟอร์เนสจริงๆอะ เอ่อ เหล็กสี่ก้อนถ่าน เสื้อสองก้อนก็ได้พอ ส่วนเนี่ยเหล็กห้าสี่ถ่านไม่หมดอะเออจบ ส่วน ink sac นี่มันทำอะไรได้วะ ไม่รู้อะเก็บ แล้วซอมบี้กับ stick furnace เก็บทำไมก็ไม่รู้เปลืองมากเลย แล้วก็ ดินเอามาก็ไม่ได้ต่อ แกรนิตเก็บไว้พวกนี้ เอส ทับ แล้วก็เออ เห็นแปลกประหลาดจะเก็บอันนี้หมดเลยไม่แปลกหรอกก็แปลกปกติทุกอย่าง ส่วนอันนี้ อืมแน่ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็จะน้ำไปทั้งหมดสองถังใช่แล้ว เราจะไปถ้ำอันเมื่อกี้นั่นแหละ แต่เราจะไปแล้วเราก็จะดูว่า มันทำนี่ยังไงวะ มันทำ อืม obsidian ยังไง ใช่ มันทำ obsidian ยังไง ซึ่งผม อุ้ย ข้าวแค่โต ข้าวโตเกือบหมดแล้วนี่ ถอนให้หมดเลย ส่วนข้างบนน่ะ ข้างบนก็มีเขียวๆ แต่ไม่เป็นไร กูจะถอนให้หมด <coughs> คือเราจะ ไอเนี่ย คือเรา ผมไม่ ผมลืมจริงๆนะเนี่ยว่ามันทำยังไง ไอ โอติ ถามว่าวีด เอ่อ ไอวีดเนี่ยผมจะไปให้วัว ตอนนี้ผมต้องการนะคือแพะ คือแพะแถวเนี้ยมันมีน้อยมาก มันน้อยสุดๆอะ มันไม่ คือ คือถ้า ถ้าดู ถ้าดูคลิปแรกๆก็เหมือนเดิมอะ บางผมคือบ้านผมก็ บ้านผมมันเป็นแบบว่ามีแต่ภูเขา ส่วนที่เหลือผมจะไปทำขนมปัง เฮ้ๆ ผมจะดองอันนี้ไว้ ก็ ส่วนที่เหลือขนมปังครับ นั่นแหละ อร่อย เราจะลงไปถ้ำตัวเดิมครับตัวเมื่อกี้เราแล้วลองจะไปลองดูกันว่าคือผมคือผม <laughs> จะบอกกี่กูบอกกี่ครั้งเว้ยอ่ะจริงจังนะผมเลยจริงๆว่ามันทำยังไงวะไอ obsidian นะฮะ ก็ ไม่ได้ครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาตัด มาถึงถ้ำตัวเดิมแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการทำน้ำ infinite ตรงนี้สักครู่เด้อ เวอร์ชันนี้อ่ะคือผมเคยไปเห็นคลิปใน TikTok อ่ะคือบอกว่าในเวอร์ชันนี้ทำน้ำ infinite ไม่ได้ละผมก็ยังแต่ผมแต่ผมแต่ผมลองทำเออ ทำได้อยู่นะทำได้อยู่ อืม กดอะไรวะ โอเคกดอะไรกดอะไร อืมเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะตรงนี้แล้วก็ ทำไมมันไม่เป็นอะไร เออ เอาน้ำ infinite กูหาไปแล้ว โอ้ย ลาวาเอ้ย มันทำยังไง เดี๋ยวทุกคนโหคลิปนี้ก็ตัดเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวทุกคนผมขอทำการอืม หาวิธีนึงนะคือมันทำ obsidian ยังไงอ่ะ ผมลืมจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งทุกคนหา โอเคทุกคนตอนนี้ผมหาวิธีได้ละว่าทำ obsidian ยังไงนะฮะแต่รู้แต่ ผมรู้สึกว่าต้องใช้ ลาวาเยอะมากแน่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย ขอทำการจบ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำประตู Nether กันเออเอาแม่เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำประตู Nether กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา obsidian ลูกแรกนะครับผม นะครับก็ ถ้าชอบนะครับโอ้ยถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ทำผมให้ผมทำคลิปต่อๆไปในการเรียนแล้วก็ ควบคู่ไปกับการเรียนนะครับผมว่าตอนนี้ผมอยู่มสองแล้วเออจะใกล้มสามแล้ว นะครับผม ก็ นะครับขอ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมมือใครว่างนะครับผมจิ้มไปที่ปุ่มไลค์ครับครั้งเดียวพอนะไม่ต้องสองครั้งนะครั้งเดียวพอนะครับผม แล้วก็ อ่าเห็นปุ่มแดงๆข้างๆไหมครับที่เขียนว่า subscriber กดไปแล้วผมกดไปปุ๊บกระดิ่งครับผมปรับเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดถ้าใครทำไม่ได้ครับผมเดี๋ยว กด อ่ายกเลิกการติดตามแล้วก็ติดตามใหม่อีกทีครับผม แต่ถ้าทำไม่ได้ก็อันนี้ต้องไปดู YouTube เองแล้วนะ <laughs> ผมเพื่อนผมก็เป็นนะผมก็เลยให้ไปทำดูแต่เพื่อนผมก็หายครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะหายป่ะนะแล้วผมถ้าก็คลิปนี้สตีฟกับโอรุกามิ GalumPee ผู้ที่จะประจนภัยและไปฆ่ามังกรในตำนานนะผมก็ขอทำการ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้ากับการทำประตู Nether นะครับผม โชคดี แล้วก็บ๊ายบาย